สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เมื่อวิดีโอที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับอักษรไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่ ซึ่งนำมาใช้ในการเรียนในวิดีโอนี้นะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เรามาเรียนการผันวรรณยุกต์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาทบทวนวรรณยุกต์กันนะคะ วรรณยุกต์มีสี่รูป ได้แก่ รูปเอก รูปโท รูปตรี รูปจัตวา และมีทั้งหมดห้าเสียง ได้แก่ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ จะสรุปได้ว่าวรรณยุกต์มีสี่รูป ห้าเสียงนั่นเองค่ะเด็กๆ มาเริ่มกันที่อักษรแรกที่จะเริ่มผันกันค่ะ คืออักษรกลาง มีทั้งหมดเก้าตัว เทคนิคการจำ ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งค่ะ ในหลักการผันวรรณยุกต์นะคะ อักษรกลางจะผันได้ทั้งหมดห้าเสียง ได้แก่เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา ในตัวอย่างนะคะ ถ้าเป็นชนิดของคำเป็น จะผันได้ว่า กา กา ก้า กา กา เรามาดูรูปและเสียงกันดีกว่าค่ะ อย่างเช่นคำว่า กา รูปสามัญ เสียงสามัญ คำว่า กา รูปเอก เสียงเอก คำว่า ก้า รูปโท เสียงโท คำว่า กา รูปตรี เสียงตรี คำว่า กา รูปจัตวา เสียงจัตวา ซึ่งคำตายจะผันได้เสียงเอกรูปสามัญ เสียงโทรูปโท เสียงตรีรูปตรี เสียงจัตวารูปจัตวาค่ะ อักษรต่อไปคืออักษรสูงค่ะ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว เทคนิคการจำ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ศึกษาฐานขวด และหลักในการผันวรรณยุกต์นะคะ อักษรสูง ถ้าเป็นคำเป็น หรือสระเสียงยาว จะผันได้ทั้งหมด สาม เสียง ได้แก่ เสียงเอกรูปเอก เสียงโทรูปโท เสียงจัตวารูปสามัญ เหมือนในตัวอย่าง คำว่า ขา ข้า ขา ถ้าเป็นคำตาย จะผันได้สองเสียง ได้แก่ รูปสามัญเสียงเอก รูปโทเสียงโท เช่น ค่ะ คะ เรามาลองผันวรรณยุกต์อักษรสูงกันนะคะ ขา ขา ข้า ฉา ฉา ช่า ถา ถา ท่า ผา ผ่า ผ้า ต่อไปลองดูไอติมสองแท่งนี้นะคะ เป็นไอติมอักษรสูงค่ะ ถ้าเรียงตามวรรณยุกต์แล้ว เวลาเราอ่านออกเสียงเราจะออกเสียงได้ว่า ฝ่า ฝ้า ฝา ครูให้เวลาหนูสะกดคำในไอติมแท่งต่อไปนะคะ ว่านักเรียนจะสะกดได้หรือเปล่า อ่า เรามาฟังเฉลยค่ะ หา ห้า หา ถูกหรือเปล่าคะ ถ้าไม่ถูกอ่านตามครูไอซ์อีกรอบนะคะ หา ห้า หา เราไปดูแท่งต่อไปค่ะ ไอติมสองแท่งนี้นะคะ ครูไอซ์จะให้เวลานักเรียนในการผันเสียงค่ะ ว่าผันเสียงถูกต้องหรือเปล่า แล้วมาฟังเฉลยกันค่ะ ค่ะ เรามาฟังเฉลยกันนะคะ คำนี้อ่านว่า ข่าว ข้าว ขาว นักเรียนอ่านถูกไหมคะ อ่านตามครูไอซ์อีกรอบนะคะ ข่าว ข้าว ขาว ตัวอย่างคำสุดท้ายค่ะ เรามาผ่านพร้อมๆกันดีกว่านะคะ เริ่มเลยค่ะ ข่า ค่า ขา และการผันอักษรสุดท้ายนะคะ ได้แก่อักษรต่ำ ซึ่งอักษรต่ำเดี่ยว เทคนิคการจำ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก อักษรต่ำคู่ พ่อค้าฟันทอง ซื้อช้างห่อค่ะ หลักการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำนี้ เราจะผันตามชนิดของคำค่ะ ถ้าเป็นคำเป็นจะผันได้สามเสียง ได้แก่ รูปสามัญ เสียงสามัญ รูปเอก เสียงโท รูปโท เสียงตรี ดังตัวอย่างนะคะ คำว่า คา ค่า ขา ถ้าเป็นคำตายเสียงสั้น จะผันได้รูปเอก เสียงโท รูปสามัญ เสียงตรี เช่น คำว่า ค่ะ คะ ถ้าเป็นคำตายเสียงยาว จะผันได้สองเสียง จะเป็นรูปสามัญเสียงเอก รูปโทเสียงตรี เช่นคำว่า คาด คาด เป็นต้นค่ะ และช่วงสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้นะคะ ครูไอซ์ก็จะมาสรุปค่ะ อักษรกลางผันได้ห้าเสียง ในตัวอย่าง กากาก้ากากา คำว่ากา ไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียงสามัญ กา รูปวรรณยุกต์เอกเสียงเอก ก้า รูปวรรณยุกต์โทเสียงโท กา รูปวรรณยุกต์ตรีเสียงตรี กา รูปวรรณยุกต์จัตวาเสียงจัตวา อักษรสูง ผันได้สามเสียง ขา ค่า ขา ขาไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียงจัตวา ขา รูปวรรณยุกต์เอกเสียงเอก ค่า รูปวรรณยุกต์โทเสียงโท อักษรต่ำเดี่ยว ผันได้สามเสียง นา หน้า น้า หากผันให้ครบห้าเสียงได้ โดยใช้อักษรนำ นา นา หน้า น้า หนา จะสรุปได้ว่า นาไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียงสามัญ หน้ารูปวรรณยุกต์เอกเสียงโท น้า รูปวรรณยุกต์โทเสียงตรี และอักษรต่ำคู่ ผันได้สามเสียง คา ค่า ขา คาไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียงสามัญ ค่า รูปวรรณยุกต์เอกเสียงโท ค้า รูปวรรณยุกต์โทเสียงตรีค่ะ และสุดท้ายนี้ ครูไอซ์ขอขอบคุณ เนื้อหาการเรียนที่น่ารักจากเพจใน เฟซบุ๊ก ไปเรียน Go to learn by ชญาพัฒน์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย